41
หนัก 41 ส่วนสูงเท่าไหร่
อุ้ย
152
สูง 152 น้ำหนัก 41โอ้โห
ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมาก แต่เสริมออกมานะ ในไซส์แค่ 295 ซีซีแต่ดูไม่เล็กมากจนเกินไปเลย
อ่ะ
ดูพอดีตัวมากนะคะตอนแรกตั้งใจอยากได้เท่าไหร่
จ้ะ
ก็3นิด
อ่า
อยากได้ประมาณ 300 นิดๆแต่หน้าอกเรามันไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่อยาก ไม่อยากได้ใหญ่เกินเนาะอยากได้ที่ทำมาแล้วมันพอดีตัวอยากได้ทำมาแล้วมันสวยแบบเป็นธรรมชาติ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โอ้โห
อยากให้เสริมมาแล้วให้มันดูพอมีกับเขาบ้างเนาะ
จ้ะ
<laughs> แต่ก่อนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีเลยนะ แห้งหายไปหมดเลยหน้าอกเดิมนะคะ แต่พอหลังจากที่เสริมไปตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
หลังจากที่มีหน้าอกแล้ว
ก็มันดูมั่นใจขึ้น
มันดูมั่นใจขึ้น
ดูมั่นใจขึ้น ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นเนาะ แต่งตัวมันก็ทำให้เราดูรู้สึกว่า อู้ ฉันมีนมแล้ว ฉันใส่เสื้อผ้าชุดไหนก็มั่นใจใช่ไหม
อ่า
แต่ก่อนนี่คือ 32 ยังเกาะไม่ได้เลยเนาะ
เออ
แต่เดี๋ยวนี้บอกเลยนะคะว่าใส่บรานะคะ ปกติแบบเนี้ย โดยที่ไม่มีฟองน้ำเลยนี่ เป็นบราปกตินะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ที่ไม่มีฟองน้ำเลย คุณผู้ชมเห็นไหมนี่
อืม
เป็นแค่บราปกติเฉยๆ ที่ใส่อุ้มนมเฉยๆเนาะ
ใช่
ไม่ดันเลยนะ ไม่ได้ดัน
อ่ะ
ไม่ได้โกยเลยนะคะ
จ้ะ
ใส่ให้มันดูพอดีตัว นี่ข้างล่างยังดูหลวมด้วยซ้ำไปเดี๋ยวดีเนี่ย
โอ้โห
ข้างล่างยังดูหลวมเลย แต่หน้าอกคือชิดสวยมาก
หน้าอกชิดสวยและดูเป็นธรรมชาติมากเลย
ขนาดคนที่ไม่มีเนื้อนมเดิมนะ แต่พอหลังจากที่เสริมมาดูสิคะ
ค่ะ
นมมันดูคล้อยดูเป็นธรรมชาตินะจ๊ะ
ใช่
อันนี้กี่เดือนแล้วนะของเรา
เดือนครึ่งอะ
ประมาณเดือนกว่าแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เดือนครึ่ง
เกือบจะ2เดือนแล้วเนาะ โอ้โห ไม่เคยนวด ไม่เคยแตะต้องอะไรมาเลย
ใช่
อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ยังมีอาการเจ็บ มีอาการชาอยู่บ้างไหม
ก็มีนิดนิดหน่อย
นิดหน่อย
ยังมีอาการชาอยู่บ้างนิดหน่อยใช่ไหม แต่เจ็บนี่คือไม่มีละ ปกติเลย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเสริมไปไม่เจ็บเลย
สุดยอดเนาะ อืม
เสริมไปสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง เสริมไปสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้หมดเลย
ขับรถ
ขับรถเองขับรถตั้งแต่วันไหนนะเล่าก่อน
ขับรถเองได้
เดี๋ยวนะประมาณสัก ครึ่งเดือน
โอ
ครึ่งเดือน้ก็ขับรถเองเลย
2 อาทิตย์ประมาณ2สัปดาห์เราก็สามารถที่จะเริ่มขับรถเองได้ละ แต่บางคนนะคุณผู้ชม5 วันก็แอบขับรถเองได้แล้วนะ
อ่ะ 3 วัน
ถูกต้องนะ
ลูกค้าบางคนกลับมาทำแผล3 วันแอบขับรถมาทำแผลเองเพราะว่ามันไม่เจ็บอย่างที่คิดเนาะคุณพี่เนาะตอนแรกก่อนที่จะเสริมหน้าอกเผื่อใจไว้เยอะไหมว่าต้องเจ็บว่าต้องนอนร้องโอดโอย
ใช่แล้ว ถูกต้อง
คือจริงๆก็คิดว่าไม่นะเพราะว่า
ค่ะ
ดูเวลาไลฟ์สดอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็จะบอกกันว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ
อืม
ตื่นมาแล้วมีนมเลย
อืม
มันก็จริงนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าเราใช้เป็นการดมยาสลบเนาะ
จ้ะ
แล้วก็หลับสบายมากตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัด
จ้ะ
ตื่นมาก็จะมีนมที่สวยแบบนี้ แล้วก็เหมาะกับสรีระร่างกายของคุณผู้หญิงด้วยนะคะ
ดูแบบนี้คือเข้ากับรูปร่างมากเลย
ถูกต้องแล้ว
มันไม่ดูล้นมันไม่ได้ดูแบบโอ้โหใหญ่เถอะทะดูพอดีตัวและที่สำคัญ slope สวยเป็นเนื้อเดียวกับนมเราเลย
ใช่แล้วนะคะ นมไม่มีขึ้นเป็นก้อนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราวางถุงนมไว้ในชั้นใต้กล้ามเนื้อนะ
จ้ะ
เนื้อนมน้อยขนาดไหนยังไงนมที่เสริมออกมาแล้วมันก็จะดูสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ เสริมไปแล้วช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่าตึงๆ ตึงๆบวมๆใหญ่ๆเนาะ ตกใจไหมตอนแรก
ก็แอบตกใจ
แอบตกใจนิดนึง
ตกใจ
แต่ตอนนี้นะคะ ประมาณเดือนกว่ามันก็เริ่มยุบบวมเรื่อยๆตามลำดับแล้วเนาะ หลายๆคนอยากเสริมมากเลยตัวเองแต่เขายังกลัวอยู่ บอกเขาซีน่ากลัวไหม
ไม่นะ
ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวเลยคุณผู้ชมเสริมมาแล้วนะคะบอกเลยว่ามันสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติโดยที่มันไม่มีปัญหาอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะคะ
แต่ขออนุญาตนะ อืม
เราสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หมดเลยแล้วมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรด้วยตอนที่ทำเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะหลับอย่าง
ค่ะ
ไม่
เดียว
หลับสบาย
รู้สึกอย่างเดียวคือหลับ
ใช่
รู้สึกอย่างเดียวก็คือหลับหลับหลับตื่นมาก็มีนมแบบนี้เลยหลับตื่นมาก็นมใหญ่แบบนี้เลยนะคะเสริมถุงนมของโมติว่าไปนะเคสนี้นะคะโมติว่าเนี่ยมันจะมีอยู่2รุ่นด้วยกันจะเป็นตัว
อืม
Silk Surface กับตัว
จ้ะ
Ergonomic
จ้ะ
เคสนี้ใส่เป็นตัว Silk Surface ไปเนาะของเราในราคา 79,900 บาทเท่านั้นเอง
บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้เรารวมดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์แล้วและที่สำคัญการวางตำแหน่งถุงนมเนี่ยที่คิวคลินิกของเรานะคะวางตำแหน่งอยู่ใต้กล้ามเนื้อค่ะเสริมออกมาแล้วนมจะดูเนียนเสริมออกมาแล้วนมจะดูธรรมชาติเนินหน้าอกจะไม่เป็นบล็อกไม่เป็นก้อนถึงคุณจะน้ำหนักแค่41หรือว่า30 กิโล
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
คุณก็จะได้นมที่สวยและไม่เป็นบล็อกไม่เป็นก้อนเลย
ใช่แล้วนะคะใครอยากมีนมสวยๆแบบนี้นะคะอย่าลืมสิคะที่นี่เลยคิวคลินิกลาดพร้าว67นะนมสวยและปลอดภัยแล้วได้ทำกับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางด้วยค่ะ
จ้ะ